คาถาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หรือพระครูธรรมมุนี เป็นคาถาที่ศิษยานุศิษย์นิยมใช้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล ป้องกันภัย เมตตามหานิยม และเรียกโชคลาภ คาถาบูชาหลวงพ่อกวย ตั้งนะโม 3 จบ อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ ปัถวีคงคา อากาศธาตุ จิตตะเมมังคะลัง ปะริตตัง ภะวันตุเม ใช้สวดก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนเดินทางไปทำงาน เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภ และสิ่งดีๆ เข้ามา คาถาเรียกโชคลาภหลวงพ่อกวย นะชาลีติ มะอะอุ อุอะมะ ให้ภาวนาก่อนค้าขาย หยิบจับเงินทอง หรือก่อนเสี่ยงโชค คาถาเมตตามหานิยม หลวงพ่อกวยท่านได้สอนลูกศิษย์ไว้ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ภาวนาให้จิตใจสงบ แล้วอธิษฐานให้ผู้คนเอ็นดู รักใคร่เมตตา คาถาแคล้วคลาด ใช้เมื่อมีภัยหรือกลัวอันตราย นะโมพุทธายะ พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สัพเพเทวา ภยันตุเม